เราไม่ได้คุยกันใช่ไหมแล้วโดไปทำวิเคราะห์เอง แล้วพี่ส่งบทวิเคราะห์ลงไปในตัว
ครับ ในตัวเทเลคอม
Telegram อ่าเป็นการ Daily Update อะอัปเดตกราฟทุกวันนั่นแหละอ่าพูดถึงมุมมองทุกวันแหละ
ไว้
แล้วเป็นยังไงผลเป็นยังไง ไปฝึกวิเคราะห์เอง
ผลก็คือแบบ อ่ามันมีมันมีวันอาทิตย์หนึ่งเออเราเราคุยกันทุกอาทิตย์ใช่ไหมมันมีอาทิตย์หนึ่งเหลือสองอาทิตย์แหละที่ ที่เราไม่ได้คุยกันแล้วดูก็แบบทำเองเนี่ยปรากฏว่าแบบพอมาอัปเดตทุกวันจันทร์ใช่ไหมมันจะมีแบบ
ครับ
พอมาอัปเดตมันก็แบบอ่ามุมมองเราเราเหมือนกันเดะเลยเรามองภาพใหญ่ๆเหมือนกันพวกภาพใหญ่ๆเหมือนเหมือนกันหมดเลย
อืม คือข้อดีของการเราทำเป็นระบบเทรดเนี่ย ข้อดีหลักๆเลยคือโดกับพี่หรือทุกคนจะมองกราฟเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่
ครับ
ใช้คำว่าระบบเทรด และส่วนใหญ่ก็คือส่วนใหญ่ที่มันเราจะเห็นจริงๆเลยคือทั่วไปเลยก็คือว่าคนสอนกับคนเรียน
ครับ
มองกราฟไม่เหมือนกัน นี่คือปัญหาที่ คนส่วนใหญ่เจอ เออ แต่อันนี้เหมือนกันถูกปะ
ครับ
สุดยอดมาก
ผมไม่ได้ดูไง
แต่ว่าเอาจริงโด โดเรียนกับพี่มา โดเรียนกับพี่มาเนี่ย อันนี้ก็จะเข้าเดือนที่เดือนที่หกใช่ไหมโด
ครับ
เดือนที่หกเนาะ แต่ว่าเอาจริงโดก็แบบ เอาจริงถึงแบบเอาพูดตรงๆนะถือว่ารู้สึกว่าตัวเองพัฒนาจากเมื่อก่อนเยอะไหมจากคนที่แบบไม่เป็นเลยอะโด ไม่เป็นเลยนะ
โอ้แต่ก่อนโอ้มากเลยแหละพี่ไม่รู้จักที่อะไรเลยจริง
เออ เพราะว่าโดมาจาก ใช้คำว่าศูนย์ได้เลยว่าโดไม่เป็นเลยเนาะ อันนี้เทรดได้แล้ว เริ่มเทรดเทรดได้วิเคราะห์ได้
ๆใช่ไม่ไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วไม่เป็นและไม่เป็นแล้วก็ไม่รู้อะไรเลยครับพี่พี่จุ
ถือว่าไวไหมถืออ่ะโดโดคิดว่าพี่สอนเป็นยังไง อ่ะ
โอ้ดีไม่ได้อวยนะ ดี
อืม
ตรงจุดดีแล้วก็ อาจจะแรกๆเพราะว่ามันพี่เข้าใจไหมมันเหมือนไปไปเริ่มแบบ R B C D ใหม่ A A B C ใหม่หมดเลยอะพี่เข้าใจไหม
อ่าอ่าอ่า ครับ
มันมันเท่ากับว่าสมมติว่ามันให้ความรู้สึกแบบเหมือนโลกไปเรียนแบบเหมือนอีกภาษาหนึ่งอ่ะเหมือนแต่ก่อนโลกไปเรียนภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม
ครับ
ตัวใช้คำว่าหัวโล่งเลยคำว่าแบบศูนย์เลยกูไม่รู้จากภาษานี้เลยแต่กูต้องการที่จะรู้มัน
อืม
โลกก็เลยแบบรู้เยอะ
อืม แล้ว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 ถามไปหนึ่งแล้วถามไปหนึ่งแล้วแล้วรู้สึกว่าคุ้มไหม
รู้เยอะกว่าภาษาอังกฤษ
นอกจากเรื่องเทรดแล้วรู้สึกว่าคุ้มไหมกับที่โดจ่ายมา เออ รู้สึกคุ้มไหม
คุ้ม คุ้มดิ รู้สึกว่ารู้สึกว่าห้าหมื่นผมผมผมก็ไหวเพราะว่าผมแบบผม
เออ
เพราะว่าผมไม่ได้ว่าผมไม่ไม่ได้ต้องการที่แบบว่า อะไรนะพี่เจผมมองผมมองผมดูมองพี่เจมาแบบประมาณตั้งแต่พี่เจเริ่มเทรดนั่นแหละเริ่มเริ่มดูเลยแหละตั้งแต่พี่เจอัพลงดูก็ดูแบบเอ้ยมันได้จริงเหรอเราก็เงียบๆก็เลิกก็แบบ
อ่า เก็บข้อมูล
ไม่ได้ไม่ได้ไปเข้าไปถามไม่ได้ไปนั้นเก็บข้อมูลมาล่ะดูรอดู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 ไปพอปุ๊บ
เก็บข้อมูล อืม
เออพอแบบอะไรสุอะไรเสร็จสรรพทุกอย่างอะไรลงตัวทุกอย่างก็เลยแบบอ่ะมารวด คือไม่ได้สอนแค่กราฟไงพี่เข้าใจไหมมันสอนให้ว่าการใช้ชีวิตเออการวางการ
อ๋ออืม
manage เวลาการ manage เงินการแบบเออมันต้องเก็บยังไงเก็บยังไงอย่างนี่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 ไปพี่เข้าใจไหม
ครับ ครับ
มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้สอนแค่ว่ากราฟมันไม่ได้เหมือนมันแค่แบบธุรกิจอ่ะพี่พี่เจเข้าใจไหม
อืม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 
ไม่ได้แบบเออกูเออกูมึงคุยกับธุรกิจกูนะแค่นี้แค่นี้บอกแต่พี่เจแบบไอ้เหี้ยแม่งสอนทุกอย่างสอนไปการแบบ
อืม
การให้กำลังใจ การความคิดบวก การโอ้เยอะ
อืม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เยอะเยอะเยอะอยู่